รับทรัพย์นะครับ อาจารย์ก็ทำให้นะครับ กรุงเทพพอดีนะครับ ไปธุระพอดี
สามเพราะผมจะเตรียมตัวไปกรุงเทพกันครับ
แล้วอันลายก็ยังเป็นลายอาจารย์เนาะ
อุ๊ย
อ๋อเขาจะให้เป็น
คือว่ามีที่อยู่ว่าสมุดปราการท่าน
ผมต้องเบิ่งคักนิดนึง
ค่ะ
<laughs> แต่ผมเองก็ยังเบิ่งบ่ออกเลยนะ
นี่นะครับ
คือของปลอมมันหลายแท้
ก็หลายอีหลีเนาะค่ะอาจารย์
มีเพจปลอมไลน์ปลอมเข้ามาเยอะนะครับ
อยู่ครับแท้อยู่ เดี๋ยวผม
กลุ่มปลอมนะครับเนาะอาจารย์ก็ยัง
เนียนครับ เนี่ยผมถ่ายรูปผมส่งไว้ก่อน มันจะขึ้นโทรศัพท์ผมเลย
จะเป็นของจริง
คือหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีสังเกตครับ แท้อยู่ <laughs> เห็นรูปเจ้าของเหรอนะ
อืม อืม
คือหนึ่งที่สังเกตก็คือให้เขาสังเกตเลขบัญชี ของแท้นี่ ไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแน่นอนบ่ทักไปเล่นน้ำบ่บ่จะบ่ไปเว้าหยอกเว้าหยังง่ายๆครับยาก อ่า แล้วก็สองดูเลขบัญชีบยกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นนะถ้าทักไปขายหวยขายเลขนี่ด่าแม่มันเลยครับนั่นคือปลอมเลย หรือว่าอยู่ซื่ออาจารย์น็อตคือใจดีแท้ทักมาเว้าเล่นน้ำกูนี่บ่แม่นผมจะเป็นกฎครับ อาจจะเว้านำก็คือคนที่ทักถือเฟซแท้เฟซแท้จะณัฐพงศ์สุภพิษ จะมีเครื่องหมายถือสีฟ้าน้ำกลแต่นี่ของแท้อยู่ครับลายแท้ครับ สามารถมีหยังกะลายนี่ติดต่อได้ตลอดเวลาครับแอดมินก็แอดมินก็จะเข้างานช่วงเที่ยงแล้วก็ยามมื้อคืนนี่อยู่มื้อคืนครับ แม่นครับ จะมีแต่ช่วงเช้าที่เขาบ่ตอบครับ
แต่ว่าติดตามอาจารย์มาโดนแล้วเลยแต่บ่เคยฝันเห็นเพิ่งฝันเห็นเพิ่น
เดี๋ยวผม อืมเดี๋ยวผมกด
ตั้งสองงวดที่แล้วอะนะ
สวัสดีนะครับสี่สิบ
เดี๋ยวผมกดเพจไว้ให้ครับ
ท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีอาจารย์นะครับคุณ
search ปั๊บนี่ของปลอมขึ้นเต็มเลยเห็นมันปลอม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 
นี่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ปลอมปลอมปลอมเนี่ย
ปลอมนี่หลาย
เนี่ยของแท้นี่
คุณกัญญากรนะ
โดย
สังเกต
ครับสวัสดีค่ะ
เฉพาะยามอาจารย์
ง่ายมันจะมี
อาจารย์
ไลฟ์สด
นี่ครับนี่บักเครื่องหมายถือสีฟ้าอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับ คุณเหมียววดีนะครับสวัสดีค่ะนะครับ สวัสดีครับคุณ
เขากดเข้าไปนี่นี่มันจะมีเครื่องหมายถูกตรงนี้
นัทนะครับรอค่ะนะครับ คุณนุกนะครับเนาะสวัสดี
เนี่ยเพราะว่าของปลอมจะไม่มี เพราะว่าเราได้จากเฟซบุ๊กเลยครับ
สวัสดีจ้านะครับ สวัสดีครับคุณใบเตยนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับเนาะ
โอ้เราติดดาวไว้พร้อม
ติดตามมาแต่โดนแล้วตั้งแต่อาจารย์นอนตกปลาตั้งแต่เพิ่นถูกเลขดูๆแล้วเพิ่น
สวัสดีครับคุณเธอและฉันนะครับเนาะ สวัสดีค่ะนะครับ
อืมแต่สมัยหลายปีบ่ครับ
สวัสดีครับคุณสายสุนีนะครับสวัสดีครับ
ที่จะทัก
แต่บ่ค่อย
อาจารย์นะครับ
ก็ไลน์นี่แหละค่ะ
แสดงโตออก
อืมเดี๋ยวผมติดดาวไว้ก่อน
คุณสุนีนะครับ อาจารย์นตตี้มาแล้วนะครับ อาจารย์มาแล้วกลับมาแล้วนะครับ
ถือใจโอ้
อาจารย์กลับมาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้
ถือทุกเพจอยู่ครับ
นะครับเนาะ
งานโอเคอยู่ครับลำนี้ก็โอเคแล้ว
เมื่อวานก็ เห็นกันจะๆนะครับเนาะผลงานอาจารย์นะครับ
ผมต้องปักหมุดไว้
ออกมากลับมาแล้วนะครับเนาะ
สะเทือนเลยสิ
สะเทือนวงการนะครับ
มาเทื่อแรกกับเขาแล้วนะถือกี่ชนะข่อย
อ่ะอ่ะ นี่นะครับ
แต่ว่าเว้าถึงว่าของอาจารย์ก็มาตั้งแต่หกสี่แล้วเดะค่ะ
อ่ะนี่ให้ ดูหน้าอาจารย์
ครับ
คันตัด
อืมงวดงวดนั้นก็มาเนาะงวด
ใกล้ๆนะครับ
หกสี่
แปดสองเฮาก็มา
แม่น แล้วก็มาแปดสอง
หกสี่เฮาก็มาครับ
หกสี่ แม่นค่ะแล้วก็มางวดนี้
ถ้านับดีๆก็สองสามงวดอ่ะครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้วแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวณัฐพงศ์คือบ่ปักให้ ณัฐพง เดี๋ยวค่อยพิมพ์เอา
อ่ะเมื่อวานนี้ตกใจหมดนะครับเมื่อคืนนี้โดนแดงโดนปิดนะครับเนาะ นึกว่าไลฟ์สดไม่ได้นะครับไม่ได้จะได้มาพูดคุยกัน
ของอ้ายมันขึ้นเสยของผมบ่ขึ้น
เนาะ เมื่อวาน
ครับ อีหยังก็กดเบิ่ง
ขอบคุณค่ะ
คุมเพ่งเล่งเนาะเป้าหมายเนาะ
โลด พอเราลงใบแดงไปแม่นบ่
เออครับ
ครับ
ผมถูกบล็อกเลย
เดี๋ยวให้เพิ่นแล้วธุระก่อนแหม
อืม
ถูกบล็อกเป็นเวลาสามสิบมื้อถูกบล็อกสองคนแต่ของเราแก้ได้ผมเป็นคนแก้ให้
อืม
ครับ
ของผมนี่บ่ขึ้นน่ะเห็นบ่
อืม
ทุกทางที่จะเอาให้อยู่คือผมบ่สามารถที่จะลงใบสีแดงผมได้หน้าเฟซได้อีกแล้ว
คือเขาจองไว้แล้วเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
วิธีเบิ่งก็คือหนึ่งต้องเบิ่งตามคลิปผมเท่านั้น
เพราะว่าอันนี้เบิ่งในกลุ่มแล้วค่ะอาจารย์
อ่าเบิ่งในกลุ่มนี่บ่โดนครับแต่ว่าเนี่ย
แต่ก่อน
ผมลงไปเอาเอาจังซี่ เล่าถือกับผมผู้ละเดือนแต่เราแก้ได้
ครับ
อืม
ผมอ่ะเป็นคนแก้ให้เราเองของผมอ่ะแก้บ่ได้ ผมก็
แต่ก่อนบ่แพงเนาะลงไปบ่แพงแต่ก่อน
งั้นแปลกอ้ายเดี๋ยวนี้
เออเนาะแสดงมัน
เฮาถือไม้แล้ว
ถึกหมาย
อั่น
หมาย
แล้วก็
แม่น แม่น แม่นค่ะอาจารย์
ผมเนี่ยคนก็เซอร์ไพรส์อยู่เพราะผมบ่เฮ็ดใบสีแดงนี่เป็นเวลาตั้งแต่ถูกจับเนาะ
แม่น
แม่น
ครับ
ค่ะ
ครับ แม่น
ผมก็เลยมาเฮ็ดกันนะว่าผมมานั่งอยู่นำปู่ปู่ผมปู่เฮานี่จำไว้ว่าเข้าพรรษานี่เราจะกลับมาสำนัก
แม่นค่ะ
ครับ
กลับมาแล้วเลขก็จะเข้าช่วงนี้ถ้าออกพรรษาแล้วมันก็จะเข้าป่าเข้าดงไปเลย
นี่นะครับ เอฟซี หลายท่านนะครับบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่ลงมาไลฟ์สด
คล้ายๆตอนแปดเฮาเห็นว่าปู่ไปแล้วนะ
แม่น
แม่นค่ะ
นะครับ
อ่า
เพราะว่าช่วงปีที่แล้วเนาะ
วันนี้ก็
ครับ
ก็ได้นำอาจารย์ตั้งแต่งวดแรกที่อาจารย์เริ่มเข้า
บ่าวทักก็อยู่พอดีอาจารย์ลงมาก็ถือโอกาสได้ไลฟ์สด
อืมหกศูนย์ห้าหนึ่งกรกฎาคม
แม่น
พอดีนะครับ
ครับ
ก็ได้มาเบิดปีเดะ
ได้ฟัง
ตลอดทั้งปีเลยปีที่แล้ว
อาจารย์พูดคุยให้ฟังนะครับ
อืม
แล้วก็ ก่อนปีใหม่ก็มา มาชะงักช่วงอาจารย์นั่นล่ะค่ะ
ครับ เอามาส่งถ่ายเก้าเจ็ดเก้าโลด
แม่น
อืม
สำนักแตกเนาะครับ
โอ้ยคนประมาณ
ช่วง
มา
แสนครับ
ผม
มานี่แทบสิบ่เข้าถึงอาจารย์บ่ได้เลย
<laughs> ผมยืนรับแขกมือละแปดชั่วโมงตาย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 จนผมปรับเวลาจาก
ถึงจะ
ยามมื้อเช้าเป็นยามมื้อแลงเพราะว่า
อืม
ผมบ่ไหว
ครับ
แล้วคนก็หลายแฮงร้านค้าเต็มรถจอดนี่มา
แม่นครับแม่นร้านค้าหลาย
มามาอยู่ค่ะมา
จะบ่ได้ยืนคุย
มาดู๋อยู่
อืม
เดือนละเทื่อสองเทื่อ
ครับ
ถึงจะทางเขาอย่างนี้หมองลอตเตอรี่เยอะ
ถ่ายรูปบ่ครับ
ระวังรถใช่ค่ะ
เอาเอาถ่ายรูปก็ได้เนาะเอาไปสิถ่ายรูปก่อน
สรุปต้องไปนะครับเนาะ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับถ่ายถ่ายมาเลย
ตายบ่ ไปไหม
จักหน่อยดังอีกบ่ได้ถ่ายเด้อ
อัน
นางอีก
<laughs> บอก
อย่างน้อยเขายากเลย
เขาว่าถึงอีก
มันสิดังอีกเด้อบัดนี้
กล้องให้เด้อ
อ่านี่นะครับ
เข้าบ่ถึงจนจักเทื่อ
ดังคือเก่าแหล้วครับ
อืม
นะ เจ้าได้บ่ทายบ่
ใช่ใช่เป็น
กลับมาดังกว่าเก่าเนาะ
อืม เดี๋ยวเนาะ
อันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับอาจารย์ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับเนาะก็สองงวดติดแล้วนะครับเนาะ
เอาก็ถอด
งวดที่แล้วก็
ไม่ถอดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยครับ
สองแปดนะครับเนาะ
คนละขามครับ ครอบครัว
ครอบครัว
เอานั่งเลยบอ
เอา
นั่งเลยเปียกเลยครับนั่น
กว่า
แต่รูปนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ตั้งเลยนะครับหนึ่งสองสาม อ่ะครับ
ขอบคุณค่ะได้มาเห็นแล้วได้มาฮอดแล้ว
หนูอยู่ไสครับนี่
<chuckles>
เวียงจันทน์
อ๋อ อยู่ลาวเนาะ
แต่ว่าได้ผัวอยู่พี่ก็เลยมาอยู่พี่
อืม อ๋อ
ครับ คอมเมนต์บ่อยอยู่ ฝันก็เลยมา
ฝัน
ผมก็เลยไปตอบว่าปู่อยากให้มา เลาฝันว่าเลามาอยู่หน้าปู่
อืม ค่ะ
อืม
ฝันว่าอาจารย์เพิ่นไปบอกว่า ไปไหว้ปู่แหน่เพิ่นว่า
นะครับ
นั่นล่ะได้มามีค่าน้ำมันพร้อม
อั่นคือ คือ อั่น มามาเดือนที่แล้ว
ถูกหลายบ่
ได้สองร้อย
มาหาอาจารย์นี่ล่ะ อั่น งูน่ะตัดหน้ารถอยู่สองเที่ย
ครับ
ทางที่เข้ามาบ้านอาจารย์น่ะ มา มาทาง ก็ได้เว้ากับแฟนอยู่ว่า เลขอยู่รถบ่ เพราะว่าทะเบียนสี่เก้าหกเจ็ดน่ะค่ะอาจารย์อืม
อยู่หม้องเรือนจำนะครับ แล่นมาเส้นนี้ตัด
หนองโพคำม่วง
แต่
เรือนจำคำม่วงแล้วเข้ามาบ้านหม้องโค้งนี่พอดี
แต่ใบแดงเพิ่งเห็นอาจารย์ลง
หม้องหัว
รอบนี้
แม่น ๆ ครับเพิ่งทำในรอบตั้งแต่เมษา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา หก เดือน
อืม
ก็ตัดสินใจกลับมาทำ เพราะว่าเรื่องมันจะจบหมดแล้ว
ตั้งแต่เห็น ยูทูบ ว่าเพิ่น
แม่น
อาจารย์ถูกเลยก็เลย
ครับบัดทีนี้ก็เลยเฮ็ดใบแดง
อยาก
แล้วก็ ผมยังไปเบิ่งเลขอยู่ ผมบ่รู้ผมเฮ็ดหยัง ผมคือได้สี่เก้าบ่รู้ แล้วก็ได้ตัวเดียวพร้อม ผมก็ซื้อลอตเตอรี่แค่ตัวนี้กับแปดสาม
ก็แปลก อืม
ผมเลขธูปเราสามแปดเจ็ดอยู่ แต่ผมก็ซื้อแต่แปดสามกับสี่เก้า ผมย่างหาแต่สองตัวนี้เลย
เมื่อวานเบิ่งอาจารย์เพิ่นไลฟ์สดแล้ว
ออกสี่เก้าผม
ค่ะ
ผมยังบ่รู้เรื่องอยู่ผม
แอบหัวขวัญเราอยู่เราได้แต่สี่เก้าแล้วอะ
อัน อันนี้ก็
เออ
ติดตามข่าวอาจารย์ตลอดเนี่ย แต่ว่าในเฟซนี่เป็นคนบ่ค่อยถนัดเฟซแหมค่ะอาจารย์ส่วนมากก็จะติดตามอาจารย์นำหน้าเฟซแหน่
ครับ
ให้ลูกเปิดให้แหน่จั่งซี้นะ ส่วนมากสิคันสั่งของสั่งหยังสิสั่งทาง
อืม
LINE เอานะค่ะอาจารย์
ครับ อันนั้นก็ทักมานั่นถูกอยู่ครับ
ค่ะ ก็เลยว่า
ผมตอบเองนั่นน่ะครับ
ก็เลยว่ามา โทรมาหาอาจารย์ มาให้อาจารย์เบิกเนตรให้ก่อนนะ ก็เลยว่า
อ๋อได้ครับ อ้ายเอาไม้คูมาแหน่
เพราะว่าห่าลางเที่ยยามอาจารย์สวดมนต์ก็เอาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะอาจารย์
เอาโทรศัพท์จิ้มหัวเฮียนั่นล่ะติ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ครับ คนก็เริ่มกลับมาหลายแล้ว ผมก็ประกาศไปแล้วว่าผมสิกลับมา
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ
อืม
มันก็หยุดไปโดน
ที่จริงเมื่อวานอาจารย์ไลฟ์สดว่าอาจารย์จะลงวันที่ห้า
ครับ แม่นๆครับ
อืม
เพราะว่าสิไปกรุงเทพ กลับมาก็วันที่สี่
เพราะว่า หนูนะตั้งใจไว้แล้วว่าคือก็ต้องมานะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยได้มาก็เลยบ่พ้อก็ต้องมาจังซี่ไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช่ไหม
สัพเพกาเมจารูเปหิริสิขะระตะเตจันตะลิเกวิมาเนวีเปรัตเตคาเมตมหาคาเนเตหะวัตถุเตภุมมาจยันตุเตวะปะราชาธิปโลยะหะนันทนาคาติทันตาสันเตยัง มุนิวรวจนังสารโวเมสุนันตุธัมมัสสนะกาโลวิหันตาธัมมัสสนะกาโลวิหันตาธัมมัสสนะกาโลวิหันตา
นี่นะครับเนาะ อาจารย์ก็ลงมาพบปะลูกศิษย์นะครับ ก็
โยนะครับขันธปิตา
ใครอยาก
นะมะ
เบิกเนตรนะครับ เบิกเนตรนะครับ เปิดโชครับทรัพย์นะครับ อาจารย์ก็ทำให้นะครับเนาะ อาจารย์กำลัง จะเดินทางไป อ่ากรุงเทพพอดีนะครับ ไปธุระพอดี ก็เลยได้ลงมาแวะมีลูกศิษย์มารอนะครับเนาะก็ได้ลงมาพบกับลูกศิษย์นะครับเนาะ